สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Escape the Backrooms part ที่ เก้า กันแล้วนะครับ ใช่ <laughs> ก็เมื่อ part ที่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเจอกับ เด็กคนหนึ่งนะครับ ที่เป็น ที่แบบว่าตัวเป็นไม้นะครับทุกคน เสียงเดินคือแบบหลอนมากนะครับ นะตอนแรกก็คิดว่าจะจบแล้วนะไอ้ไอ้ด่านเมื่อ part ที่แล้วอ่ะคิดว่าจะจบแล้วนะครับแต่ไม่จบครับทุกคนไม่จบเลยครับ เรามาที่ ด่านอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นตัวตลกครับ ภาพตัวตลกอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร เปิดประตู อ้าว เดี๋ยวนะ ดาว ดาวคืออะไร โอเค นี่กล่องนี้มันขยับได้ กล่องนี้มันขยับได้แค่เดินไป อ๋อ กล่องนี้อย่างเดียวเหรอ อ๋อ ไปดู spoil มาก็เลยรู้ โอเค อันนี้ดาว อันนี้เป็นรูปดาว เราก็ต้องไปที่รูปดาวใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นครับ โอ้โห ต้องดันอย่างนี้นะครับ ผมนึกว่ามันจะมีแบบให้เรา ยกมา เออ หรือเป็นตัวต่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ โอเค สีเขียว สีเขียวอะไรวะ มันก็สีเขียวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไหน อยู่ตรงไหนอีก มา อันนี้รูป วงกลม โอเค วงกลม วงกลม วงวงกลมสิ อ๋อ วงกลมมีดาว ใช่ปะ สี่เหลี่ยม วงกลม ดาว โอเค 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 เหลือวงกลมสินะ วงกลมอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง อยู่มืดๆเนี่ย โอ้โห อืม ก็ว่าอยู่ทำไม อ๋อ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมอะไรวะ นี่ไง นี่ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมล่ะ วงกลมอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่เหมือนกัน โอ้โห อยู่ในมืดๆนี่เหมือนกัน อือหือ เวยเนยไปอยู่อะไรมืดมืด อ่า อยู่อะไรมืดมืด อยู่อะไรมืดมืด ไป ผมอยากรู้แล้ว ว่าถ้าไอ้ปากตัวตลกนั่นมันเปิดมันจะ อะไร มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไอ้เวน เราอาจจะเจอเด็กคนนั้นก็ได้นะ เออ เด็กเวนนั่นน่ะ จาก part ที่แล้วอ่ะ โอ้โหย ผมว่านะไอเด็กเด็กเวนเนี่ยน่าจะเป็น last boss นะทุกคน อะไรวะเนี่ย เอ่อ it only attacks นะครับผม when you can see him อ๋อ มันจะโจมตีเฉพาะเมื่อคุณไม่เห็นมัน อ๋อ ดูข้างหลังคุณให้ดี โอเค ดูข้างหลังคุณให้ดี นี่หรอ ตัวนี้หรอ อย่านะเว้ย หายไปแล้ว โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว แล้วมันอยู่นั่น โอ้ มันเห็นตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ยอะอะไรวะโอ้ไอเวนอะไรอ่ะ คือมันไม่มีไม่มีไฟฉายอ่ะ จะให้ทำยังไงอ่ะ เอ้า อ๋อเป็นน้ำยา อ๋อเป็นยาตายเหรอ ยาพิษเหรอ โอเค ผมโดนยาพิษครับ โอ้ ถึงว่าทำไมมันถึงตายเวนรอเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ขึ้นได้เหรอ เหมือนขึ้นได้นะครับ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่น ฮ่าฮ่าเฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันถึงร้อยร้อยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เอาไปได้แล้ว <laughs> วิน อะไรวะ อุ้ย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 เอารอดเหรอ <laughs> เอาคือรอดเหรอเนี่ย เอาแล้วนี่ห้องอะไรเนี่ย โอเค ผมเพิ่มแสงสว่างสุดเลยนะทุกคน คือมันมันมืดไงเกมอ่ะไอวิน โอ้ย ไฟฉาย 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 โอเค ผมลด ผมลดแสงลงก่อนนะ มัน มันสว่างไปอ่ะ โอเค Oh yeah my god แล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ คือ ไอเบนคือแบบพอเอ้ยอย่าบอกนะ ว่ารอบนี้เราจะเจอเด็กเวรอะ โอ้ยมีน้ำดื่มให้เยอะจังวะ แสดงว่าน่าจะสำคัญมากๆเลย แน่ๆเลยอะผมว่าน่าจะสำคัญแน่ๆเลย ไอเบนมันห้องอะไรเนี่ย โอเคเฮ้ย part สุดท้ายต้อง ต้องเอาให้สุด ไอเบน part นี้ part ที่เก้าแล้วนะ อุ้ยทางนี้ไปต่อได้ ไอเบน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันกระตุกอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไร โอ๊ะ มีทางเลี้ยว โอ้ค่าสติปัญญาลดอย่างรวดเร็ว เฮ้ยเวนเฮ้ยลดเร็วมากอะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ไอเวนไม่เอานะ เฮ้ยอะไรวะ ไอเวน ผมหลอนเปงปะเนี่ยผมอยากออกไปจากที่นี่ ผมอยากอยู่ที่นี่ไอเวน อะไรวะเนี่ย รีบใต้โต๊ะไม่ได้ด้วย โอ้ my god ขอร้องเลยอย่าปล่อยเราไว้ที่นี่ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคดื่มอะไรก่อน เฮ้ยแต่ค่าสติปัญญาเราก็ลดช้าอยู่นะ ไม่ไม่เร็วเท่าไหร่ ก็ยังโอเคอยู่ มีน้ำ แล้วก็ตัน เฮ้ยมันวังเวงมากอะอะไรวะทำไมมันหลอนจังวะ วังเวงอะมันมันไม่มันมันวังเวงอะ ไอเวงมันวังเวงมาก โอ้โห my god ถ้าเกิด part นี้ยังมีด่านต่อไปมาอีกนะ part สิบต้องจบแล้วนะถ้าเกิดว่า part นี้ไม่จบอะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยคืออะไรอะ เจออะไรอะ อะไรวะ เฮ้ย ดื่มน้ำก่อน ทำไมไฟมันดับดับติดติดอะไรอย่างงี้เนี่ย เวนอะไรอ่ะ ตรวจจับเฮ้ย อะไรแดงๆอ่ะ เฮ้ย มันมีอะไรแดงๆ เฮ้ย ทุกคนน่ากลัวป่ะ ไอเวนผมเกลียดอะไรแบบนี้มาก แม้แต่แม้แต่ฝันผมยังไม่อยากฝันเลย ไอเวนแบบเนี้ย เรื่องแบบนี้ผมไม่ขอฝันนะ ไอเวน เฮ้ย อะไรสีฟ้าเนี่ย เอาทำไมไฟฉายใช้ไม่ได้อ่ะ ไฟฉายใช้ไม่ได้เลยครับ ลองใช้ดิ โอ้ ไฟฉายใช้ไม่ได้เลย โอเค โอเค ต้องตามจุดสีน้ำเงินไปอย่างเงี้ย เฮ้ย อ๋อ มันต้องสนีคครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย เหมือนมันโชว์ทางไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เหมือนเป็นกำแพงนะครับ คือผม ผมต้องขีดเส้นสีฟ้า เออ เพื่อให้รู้นะครับ ว่าผมอยู่ตรงไหน มันคือตัวอะไรอ่ะ ผมอยากรู้มากเลย <laughs> แต่ผม โอ้โห มืดๆแบบนี้ผมไม่กล้าเจอมันอ่ะ ตอนนี้อยู่ข้างหลังผมอ่ะ ตอนเนี้ย น่ากลัวนะจริงๆ เอาจริงๆน่ากลัวนะแบบเนี้ย ถ้าใครฝันอะไรแบบนี้น่ากลัวนะ เฮ้ย เหมือนเริ่มเห็นทางไปเรื่อยๆแล้ว ไอ้วินเหมือนเป็นห้องมืดอะ ห้องมืดที่แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเหมือนมันใกล้วะมันคือตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะ เห็นแต่เป็นจุดแดงๆไอเวนคือตอนนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นแค่แบบเป็นจุดๆอย่างนี้เหมือนผมแหละนะครับ <laughs> ผมมันมืดมากอะ่ะ ผมไม่รู้ว่านี่คือห้องอะไร เฮ้ย เฮ้ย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  โอเคมันเดินผ่าน มันไม่ทำอะไรผม คือต้อง ต้อง sneak ครับทุกคนต้อง เฮ้ยหลัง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  เฮ้ยขึ้นมา อุ้ยโอ้โหย ตัวเวนอะไรวะ ก็ตัวเวนอะไรวะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เวนมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว โอ้มันหายใจอะไรของมันวะ ไอเวน อย่าให้ผมต้องฝันอะไรแบบนี้เลย ผมไม่เอานะแบบเนี้ยคือมันมีโอกาสสูงมากที่ผมจะเก็บไปฝันนะทุกคน คือผมเป็นคนที่แบบว่าพอเห็นอะไรแบบว่า น่ากลัวน่ากลัวเออมันจะเก็บไปฝันเลยนะครับ อ่าโอเค flashlight นะผมไม่ work โอเค เข้าใจ คือมันไม่ work ก็โอเคคือผมเข้าใจแหละมันไม่ work เออ โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเคมันมันไป ไอ้เวรเฮ้ย โอ้ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เนี่ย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  เรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ my god ผมว่านะทุกคน ผมควรที่จะแบบว่า ยังไงอ่ะผมควรที่จะ หา ไฟฉาย คือไฟฉายอ่ะมันมันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ คือผมอ่ะต้องการเครื่องดื่ม นะผมต้องการเครื่องดื่ม แต่ว่าตอนนี้มันมันมืดมากผมมองไม่เห็นเลยโอเคผมว่าสำหรับ part นี้เดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผม <laughs> แล้วเดี๋ยว part ต่อไป เราค่อยมาดูกันละกันนะครับว่า part ที่สิบเราจะจบได้หรือไม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันละกันนะผมนะสำหรับ เกม Escape the Backrooms นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใน part ต่อไปนะผมคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ